จำบ้านหลังนี้ได้ไหมครับ นี่ตอนนี้เรามาอัปเดตหน้างานนะ ตอนนี้ใกล้จะส่งงานแล้วครับ ก็เรียกง่ายว่างานประมาณสัก 90%ป่ะไปดูกันดีกว่าฮะ บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้าน เดี่ยวนะครับ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น สิ่งที่ทำเนี่ยก็จะมีในโซนของห้องนั่งเล่นนะครับ ตู้โซนนี้เนี่ยเจ้าของบ้านบอกว่าอยากจะได้ตู้โชว์นะครับ แล้วก็มีชั้นโชว์ มี display ของบางอย่าง แต่เผอิญว่าด้านหลังเนี่ยตรงนี้มันเป็นห้องรับแขกใช่ไหมผมก็เลย ด้านล่างเนี่ยก็เลยทำเป็นตู้เตี้ยนะ แล้วตรงนี้ก็ตั้งทีวีนะฮะตั้งทีวี หันมาด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นโซนทีวี คือคอนเซปต์เนี่ยเราใช้โทนเข้มนะฮะ มีสีดำสลับกับหินสีเทา เพื่อที่จะให้สีเนี่ยมันค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ มีส่วนที่จังหวะเน้นจังหวะ แล้วส่วนสีไม้เนี่ยเราก็ใช้สีไม้สีวอลนัทเลยนะครับนะฮะ ส่วนพวกสังเกตว่าไฟต่างๆเนี่ยเราซ่อนเพื่อที่จะสร้าง ambient light สร้างบรรยากาศ เพื่อที่จะทำให้เวลาเข้ามานั่งในห้องนี้แล้วเนี่ยมันดูแล้วมันก็แสงละมุนนะมันมีน้ำหนักมันมีvolume นะครับบ้านหลังนี้ถูกคิดแล้วก็ถูกออกแบบบางจุดเนี่ยผมพยายามทำให้มันกลายเป็นจุดที่ว่าลบมนนะฮะอย่างเช่นบริเวณนี้เห็นไหมฮะนี่ บริเวณนี้นะครับก็จะทำให้รู้สึกว่ามันไม่แข็งกระด้างมากจนเกินไป ส่วนตรงนี้ฮะเราทำซุ้มมาเนี่ยซุ้มเป็นซุ้มไม้พาดมา คือดีไซน์ตรงนี้เราตั้งใจที่อยากจะให้มันเชื่อมโยงระหว่างสองฝั่งไม่ให้มันขาดออกจากกันนะครับ เพราะว่าตรงโซนนี้มันเป็น double volume ใช่ไหมพอเป็น double volume ครับตรงนี้มันก็เลยทำเชื่อมระหว่างฝั่งนี้มาฝั่งนี้ เพื่อให้เห็นการดีไซน์เนี่ยมันลิงก์ข้ามมาเป็นเรื่องเดียวกัน จะสังเกตเห็นว่าไอ้ตัวฝ้าตัวนี้จริงๆแล้วมันคือผนังเนี้ยนะผนังเนี้ยไหลขึ้นมาปั๊บแล้วก็พับขึ้นมา ปุ๊บจบไปนู่นเลยนะฮะมันก็จะทำให้ มิติตรงนี้เวลาที่เราเดินเข้ามาจากตรงที่เราสูงๆตรงนี้ นะจากสูงๆตรงนี้นะเวลาเราเดินมาเราเหมือนกับเราเดินเข้าซุ้มนะฮะเดินเข้าซุ้มปุ๊บเปลี่ยนความรู้สึกจากโถงสูงเนี่ยนะฮะเป็นฝ้าเตี้ยนะครับพอเดินมาฝ้าเตี้ยตรงส่วนนี้ก็คิดว่ามันเป็นส่วนที่connect ติดกับครัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นวาง dining table นะครับก็คือเป็นโต๊ะอาหารนะนี้ก็เจ้าของบ้านบอกขอชั้นโชว์ของนิดหน่อยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นตัว pantry ซึ่งโทนสีเนี่ยเราใช้สี โทนนะฮะ contrast กันระหว่างสีขาวดำนะครับแล้วก็จะมีสีกลางนะเป็นสีน้ำตาลนะสีไม้วอลนัทเนี่ยที่เป็นตัวเชื่อมทำให้รู้สึกว่ามันยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ เพราะถ้าเกิดมันไม่มีความเป็นไม้เลยเนี่ยมันอาจจะดูแข็งกระด้างสักนิดหนึ่งนะครับนี่ ก็แน่นอนครับวิธีการออกแบบพวกเกี่ยวกับงาน ช่วง pantry ต่างๆนะครับ พวกนี้เนี่ยเราพยายามใช้มือจับที่แบบเป็นบานเพ่ก็คือง่ายเดินมาแล้วมันเรียบๆไม่เห็นตัว มือจับเพื่อที่จะให้การใช้งานเนี่ยมันดูเรียบร้อยแล้วมันเน้นโชว์ได้ด้วยนะครับ ก็ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นตัว pantry นะครับ island นี่มีประโยชน์มากเลยเชื่อไหมฮะว่าเวลาที่เราต้องการทำ กิจกรรมระหว่างครอบครัวนะครับ ก็มันสามารถเดินได้รอบไงเนี่ยนะ เนี่ยไม่ว่าจะเป็น ด้านนอกด้านในมันเดินได้รอบเลยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นจุดหนึ่งที่แนะนำแล้วกันนะฮะควรจะมีให้ทุกบ้านน่าจะต้องมีนะฮะถ้ามี area ขนาดนี้นะอยากให้มีนะฮะเราเดินเข้ามาในครัวไทยบ้างนี่ดูครัวไทยนะฮะ ตอนนี้ กำลังเก็บไฟเก็บความสะอาดอยู่ จะสังเกตว่าภายในครัวไทยเนี่ยผมลิงก์นะฮะ ลิงก์ตัว สีไม้นะฮะสีวัสดุเข้ามาจากภายนอกนะครับ บางส่วนเนี่ยนะฮะอย่างเช่นตัวไม้สีวอลนัทนะครับ แล้วก็มีกระเบื้องสีดำอันนี้เป็นกระเบื้องนะครับนี่เป็นกระเบื้องเช็ดความสะอาดง่าย แต่เราต้องการ ทำให้สีดำเนี่ยมันจะมีสีนี้ นี่สีดำใช่ไหมฮะกระจกชาดำตรงนี้สีดำให้มันมีส่วน relate กันเชื่อมโยงกันนะฮะแต่สังเกตว่าภายในห้องครัวเนี่ยเราสลับ two-tone นะฮะข้างล่างมันเป็นสีอ่อนก็จริงแต่มือจับเราเนี่ยเราใช้เป็นสแตนเลสเพราะว่าในครัวไทยเนี่ยในครัวก็แล้วกันการใช้งานเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ heavy duty มากกว่านะครับ แต่ว่าภายในก็ทำให้เป็นสีเทานะสลับกัน ต้องบอกว่าลักษณะของครัวแบบนี้นะครับ ผมทำเป็นตัว U คือถ้าเกิดบ้านบางหลังที่ผมเคยรีวิวการออกแบบไปเนี่ยบางหลังเองเนี่ยเราทำเป็นตัว L แล้วก็ใส่เป็น island แต่เผอิญว่าตรงนี้มัน connect ติดกับไอตัว island ที่ผมโชว์ไปเมื่อสักครู่นะ ตรงนี้ผมก็เลยทำเป็น ตัว U เลย เพื่อที่จะทำให้การใช้งานการทำอาหารเนี่ยทำแบบเต็มที่เลยนะฮะเพราะว่าไอ้พวกลิ้นชักอย่างใต้เตาเนี่ยนะสังเกตนะฮะนี่ เรามาดูตรงนี้ใกล้ๆครับ ตรงบริเวณเตาแก๊สเนี่ยสิ่งที่ผมแนะนำเจ้าของบ้านหลายท่านเลยคือ ข้างล่างเนี่ยนี่ ชั้นบนสุดจะวางอะไรครับ พวกตะหลิวทัพพีอุปกรณ์เครื่องใช้ที่ทำ cooking ปรุงอาหารนะครับ แล้วก็นี่ข้างล่างก็วางถ้วยโถชามนิดหน่อยที่เอาไว้สำหรับเป็นอุปกรณ์ทำอาหาร แต่พวกจานชามเอาไว้ทานเนี่ยเอาไปนู่นเลย pantry นะครับ นะฮะส่วนชั้นล่างสุดนี่ก็น่าจะเป็นลิ้นชักที่ภาชนะใหญ่ๆหม้อกระทะนะฮะใหญ่ๆเนี่ยวางเข้าไปได้เลยนะฮะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ถูกดีไซน์เอาไว้ค่อนข้างที่จะ พอดิบพอดีนะครับ ส่วนตรงนี้ครับนี่เปิดเข้ามาคุณก็จะเห็นตัวที่วางเครื่องปรุงนะครับ ตัวที่วางเครื่องปรุงตรงนี้นะครับ ก็อยากให้เห็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ ตอนนี้งานใกล้เสร็จแล้วก็แม่เหลือเก็บงานอีกนิดหน่อยนะครับ ลองแพนมาดูรอบๆนะลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรานั่งทานอาหารอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะหันมาด้านนี้ก็จะเจอ pantry นะครับมี island สวยๆนะฮะแล้วก็หันมาด้านนี้นะครับก็จะเจอโซน living ห้องนั่งเล่นห้องรับแขก โดยที่มีชั้นโชว์ของบอกเลยว่าจะมีพวกของโชว์ บางอย่างนะที่เจ้าของเขาอยากจะโชว์ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีหลายอย่างพวก ความเชื่อนะครับมีองค์พระบ้างมี ของโชว์นะฮะเป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างบนกันบ้างดีกว่านะฮะไป